เก็บเกี่ยวความฝันและความหวังดีไมตรีมาให้ เป็นกำลังใจเป็นลมหายใจเติมไฟที่ว่าหมด ผ่านจากวันวานก็ยังหวานได้ลืมต้นวันใหม่ ไปได้ไกลเท่าไหน ก็อยู่ที่ใจตัวใครกำหนด คนเรา อยู่กันได้ก็ด้วยฝัน ทุกชนทุกชั้นต่างก็เป็นทางนั้น ใครจะเติมพลังให้ฝันได้มากกว่ากัน อยากให้คุณได้สมดังที่ฝัน ฝันอะไรให้ใครก็ตาม อยากให้คุณได้สมดังที่หวัง ตั้งใจไว้ทุกประการ โรคภัยก็อย่าได้มาผ่าน การงานอย่าให้ติดอย่าให้ขัดทั้งนั้น รักใครก็ให้รักกันได้นานๆ เก็บเกี่ยวความฝัน และความหวังดีไมตรีมาให้ ฝากเป็นกำลังใจเป็นลมหายใจเติมไฟที่ว่าหมด ผ่านจากวันวานก็ยังหวานได้ลืมต้นวันใหม่ ไปได้ไกลเท่าไหน ก็อยู่ที่ใจตัวใครกำหนด คนเรา อยู่กันได้ก็ด้วยฝัน ทุกชนทุกชั้นต่างก็เป็นทางนั้น ใครจะเติมพลังให้ฝันได้มากกว่ากัน อยากให้คุณได้สมดังที่ฝัน ฝันอะไรให้ใครก็ตาม อยากให้คุณได้สมดังที่หวัง ตั้งใจไว้ทุกประการ โรคภัยก็อย่าได้มาผ่าน การงานอย่าให้ติดอย่าให้ขัดทั้งนั้น รักใครก็ให้รักกันได้นานๆ โรคภัยก็อย่าได้มาผ่าน การงานอย่าให้ติดอย่าให้ขัดทั้งนั้น รักใครก็ให้รักกันได้นานๆ อยากให้คุณได้สมดังที่ฝัน ฝันอะไรให้ใครก็ตาม อยากให้คุณได้สมดังที่หวัง ตั้งใจไว้ทุกประการ โรคภัยก็อย่าได้มาผ่าน การงานอย่าให้ติดอย่าให้ขัดทั้งนั้น รักใครก็ให้รักกันได้นานๆ อยากให้คุณได้สมดังที่ฝัน ฝันอะไรให้ใครก็ตาม อยากให้คุณได้สมดังที่หวัง ตั้งใจไว้ทุกประการ โรคภัยก็อย่าได้มาผ่าน การงานอย่าให้ติดอย่าให้ขัดทั้งนั้น รักใครก็ให้รักกันได้นานๆ